เจอสูตรนี้เป็นไง ซื้อแม่งเลยดิซื้อที่เผลอนะท่านผู้ชมนะ มาเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับไมโครเกมมิ่งครับวันนี้ขอเป็นจัด Almighty Zeus Wild ครับ รอเกมโหลดสักแฟบหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ มาก็แนะนำเล็กๆน้อยๆครับทุกคนครับกดที่แบนเนอร์ข้างบนนะแล้วก็ไปที่ MG Reward ครับ คลิกมาตามผมเลยนะแล้วก็ MG Store ครับ เมื่อวานซื้อแหละนะเล่นไปได้มา1เหรียญครับ ตรงนี้ไม่แนะนำให้กดนะท่านผู้ชมครับ มันก็จะต้องจับฉลากอีกทีนึง แต่ผมแนะนำให้กดแบบนี้ดีกว่านะได้ free spin เป็นครั้งเลยครับการันตีแน่นอนครับ ทุน 3,000 ครับผม เลือก bet ก่อนดีไหม20แพงไปครับ10แล้วกันมา กี่หมุนดี25ครับ ลุยครับเมื่อวานนี้ก็คือต้องพักนะพักไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าเล่นต่อนี่โดนแน่นอน <laughs> ข้างบนก็เป็นแต้มนะท่านผู้ชมครับคือได้ครบ60แต้มจะได้1 free spin ครับแล้วก็ทุก15แต้มที่เราสะสมได้ครับก็จะมีตัว Y เลื่อนมา3ครั้งนะท่านผู้ชมครับไม่ใช่เลื่อนมา3ครั้งดิ นะเลื่อนมา3สัญลักษณ์ครับ ทำให้เรา combo ได้เรื่อยๆนะ ด่วนไปครับวันนี้จัดทุนมา 3,000 ไหวไหม ไหวแหละมันต้องไหวแหละวันนี้เมื่อวานก็พักไปแล้ว ดูครับ15แต้มนี่ครับได้วายมา3ตัวครับ แล้วยังคอมโบต่อไหม โอ้โห29ขาดนิดนึงท่านผู้ชมครับไม่งั้นไหลได้ต่อผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นฟีเจอร์เมื่อกี้อะ ไป โอ้โหเร็วทันใจครับ25หมุนหมดแล้ว จริงปะเนี่ย <laughs> โอ้ยเร็วเกินท่านผู้ชมครับ เป็นมือบ้างแล้วกันนะ อ่ะ สัก10หมุนแล้วกันครับ25หมุนไม่ work กดมือก็ไม่ work ครับ10หมุนว่าไง โอ้โหเหมือนจะตึงนะท่านผู้ชมฮะ จะตึงมือซะแล้วหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงเริ่มมาครับ นี่ combo รัวๆครับแต่ไวอีก3ช่อง สวยครับ โอ้โหขาดอีก5โอ้ขาดนิดขาดเล็กขาดน้อยตลอดนะเจอสูตรนี้เป็นไง ซื้อแม่งเลยดิซื้อที่เผลอนะท่านผู้ชมนะ มาเพื่อน ขอสีแดงครับไม่สีแดงก็สีชมพูแล้วกันนะ มา หมุนหมุนหมุนโอเคสวยฮะ สีชมพู คูณ3เริ่มต้นครับ ก็ค่ายเกมนี้คล้ายๆกันหมดนะท่านผู้ชมครับ ต้องคอมโบนะถึงจะไต่ระดับโตคูณไปเรื่อยๆครับ ต่ำสุดตรงนี้ของผมก็คูณ3นะสูงสุดคูณ10ครับ นี่ไง ไม่ดีเท่าไหร่บอกเลย คูณ4ครับ ไปครับปุ๊บมาคูณ5นี่ไงโดนเข้าไป35เละ เละหรือเปล่า ยังหรอก ยังได้อยู่นี่ไงไหลมาคูณ6ครับ ขอตัวแพงทีเถอะ โอ้โหตันครับ42เอาเรื่องอยู่วันนี้ครับค่อนข้างตึงมือนะท่านผู้ชมครับโอ้โห คูณ5มบเขาให้มา40โอ้โหนี่เราเพิ่งได้แค่166นะ แย่แล้ว เหลือกี่หมุนเหลือ2หมุน โอ้โหเจอแบบนี้ เศร้าเลย สูตรที่เผลอบ้าอะไรกัน251ครับ แล้วกูซื้อ400งานงอกเลย ไป มือบ้ากัน <laughs> โอ้ย เจ็บ เจ็บจุกๆครับ ยังไงดี ไม่ไหวแล้วจริงๆครับขอย้ายเบ็ดแล้วกัน โอ้โห นี่ขนาดผมพักวันไปแล้วนะ ขนาดหยุดเล่นไปวันหนึ่งแล้วอ่ะ ยังตามมาหลอกหลอนอีก คนจะโดนมันก็โดนนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บทจะมามันก็มา บทจะเข้าก็เข้า เอาวะ Almighty Almighty สุด เรียบร้อย มาหมุนฟรีครับเบ็ด20สีแดง สีแดงสีแดงเท่านั้น สีแดงพี่เกมไม่ได้ มาก็ยังดีครับ ก็ยังดีกว่าคูณ1แล้วกัน ไป เมื่อกี้ผมก็คิดอยู่นะคิดว่าจะเอาคืนยังไงครับมาเจอช็อตนี้ผมว่าคืนได้ มาเพื่อน นี่ดูดีอยู่ครับ ดูดีอยู่ คูณ2ก็จริง แต่ถ้าไหลเยอะๆเข้าก็มีเรื่องเหมือนกัน บานบึ้มไปดิสุด บึ้ม บึ้มหนักกว่านี้ ตบนี่ บึ้มอีก บึ้มอีกบึ้มคูณได้ คูณ6บึ้ม บึ้มอีก นี่มาคูณ6คูณ10 10ไม่รอดว่ะ อีกนิดเดียวเองอะ200โอ้โห big win ช็อตแรกครับ โอ้ได้มาแค่นี้จริงๆครับ ไม่รอดครับไม่รอดวันนี้บอกเลยถ้ากดต่อแล้วผมว่าผมโดนแน่นอนครับ 100% นะ โอ้โหนี่อุตส่าห์สับราง พักมา1วันนะ แล้วก็มากดวันนี้ครับ ประมาณนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่มาก็ต้องพักไปก่อนนะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองหวดดูก็ลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตชิ่งก่อนเลยแล้วกันนะ <laughs> บวกเล็กบวกน้อยไม่สนใจครับแต่อย่าขาดทุนดีกว่าฮะไป